เอกพจน์ เด็กหญิงสุกันดาสำโล เด็กชายธีระเดช ทิมมา เด็กชายวัฒบทสวัสดี
ครับ เอาออกที่เลยล่ะออกพี่เลยสัว
ดรัณภพ
เออรับแล้วก็ออกเลย
ชัยวงศ์
มองกล้องหน่อยครับ ครับ
เด็กชายธนวิทย์เครือธนาวุฒิ
มองกล้องหน่อย ครับ
เด็กหญิงนิชากรแน่นหนา เด็กหญิงวิยดาจอมดำนา เด็กอายศ เวรุอาภรณ์ เด็กชายพิพัฒน์บัวอ่อน เด็กชายธนพล บวรธนทรัพย์
เอาไว้นี่ละไอ้เขาเห็นแล้วสะก้อนนั่นแล้วอยู่นั่นละเออ ให้มอบน้ำเพิ่นแล้วสะก้อน เออ มันจังเย็น เออ
เด็กชายธนพลสดใสวนาลัย
มันจังเย็น
เด็กชายธนกรพวงเงิน เด็กหญิงปนัดดาจันทอง เด็กหญิงรุ่งอรุณเหล่าประโท เด็กชาย เด็กชายสุรศักดิ์วิชัย
เดินเข้าไปอีก
เด็กชายธนการบุญทศ เด็กชาย จิรยุทธทิพมน เด็กหญิงกมลทิพย์อบอุ่น เด็กชายทิติศักดิ์ศรีมนตรี เด็กชายชุติพล วัชรบัญชร เด็กหญิง นางสาวปิยนุชอบอุ่น นางสาวปันธิตาตีสิงหา นางสาวสุนิสาบุญล้อม นายบวรกรพันสน นายพงศกรกองแดงงาม นายอภิชาติทัพวี
ไหนล่ะดอกไม้ดอกไม้เอาเรียกดอกไม้
เด็กหญิงนางสาวภัทรวดีสวัสดี
มอบมอบมอบบ่แม่นเพิ่นให้เด้ ไป มามาเร็วๆพี่ไม้เข้าไป
นางสาวธนิตาบุญทศ
เข้าไป เข้าไปมอบให้ได้หน่อยบ่เพิ่นให้เด้ หันหน้าใส่กล้อง ไปหั่น
นางสาววัชรวรรณจันหนองสวง นางสาวสสิการทวีโชคชัย นางสาวอธิตยา สดใสวนาลัย นางสาว สุพิชาสิงหานา
ต่อไปเป็นระดับประถมศึกษานะคะ และอนุบาล เด็กชายธินกรอ่อนพิมพ์
มามอบเป็นนี่นั่ง คุณแม่อนง คุณแม่ปูเล็ก อาจารย์สุทินมา มานั่งกัน คุณแม่ปูเล็ก พักดี คุณวิทยาศาสตร์ น้อยน้อย
เด็กชายณัฐนนท์ภูมิชนะ เด็กชายธินกรอ่อนพิมพ์ เด็กหญิงพิชยาภาโตหนองว่า เด็กหญิงสุภัสราพงสุวารี เด็กชายณภัทรพงสุวารี เด็กชายวิทวัฒน์เจริญเกต เด็กหญิงสรัญญาตาคำพิน เด็กชายภคินดวงเพชรแสง เด็กชายภาคินแท่งเหล็ก เด็กชายพานุพัฒน์สุขสถาน เด็กชายจิรวัฒน์ตรีสิงหาน เด็กหญิงพิชยาภาโกหนองว่า เด็กชาย เด็กหญิงพิชยาภา เด็กชายจิรวัฒน์ตรีสิงหาน เด็กชายคชานันท์ภูวัฒนะ เด็กหญิงกนกวรรณสาพันธ์ เด็กหญิงอลิสรากุลคตายุ เด็กชายอนุพัฒน์แสงส่ง เด็กหญิงพันนิภาบุญยสิทธิ์
รถทะเบียนสามเจ็ดเจ็ดสี่สกลนครนะครับ ขยับรถของท่านด้วยนะครับรถท่านคุณนาย ออกไม่ได้นะครับ
เด็ก เด็กชายณภัทรโคตชัย เด็กหญิงวัน